ตอนที่1 EP 5 People Playground ไม่มี Melon Playground แล้ว ลบไปแล้ว มาดูกัน โอ้ นี่นะครับมัน ไม่ได้มาทัวร์นะ ผมมาเล่น เรามาดูกันว่า อะไรสามารถชนะ หุ่นยนต์ตัวนี้ได้บ้าง นั่นก็คือหุ่นยนต์ตัวนี้นั่นเอง นะหุ่นยนต์ตัวนี้ดูนะ เก่งมาก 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 ดูนะ โอ้โห นี่ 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 อันนี้ขนาดตัวละครในเรื่องไปกาวสุดกำลังก็ได้ มีหลายวิธี แต่อันนี้โคตรดี ปืนนั่นเองปืนแบบนี้นะ โอ้โหแต่ปืนธรรมดามันต้องยิงหลายหลายนัดอะ มันถึงจะกลายเป็นแบบเนี้ย แต่ปืนนี้โหดนะ โอ้โห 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 คลิปไอ people playground บนมือถือนะมีคนดู110คนแล้ว ฉลองหนึ่ง คนดู100คน นี่ ปืนนี้ ปืนระเบิด มีอันหนึ่งบาซูก้า มันมีอีกอันหนึ่ง บาซูก้า เนี่ยเร่งดูเนี่ย นี่ไง เสียงเล็งเป้า นี่ฉันจะต่อสู้เจ้าหุ่นยนต์นั่นให้ได้ แต่ฉันต้องเลือกอาวุธก่อนว่าจะเอาอะไรดี อันนี้ก็ได้ เขาจับปืนไม่เป็นกันหรือไงวะ นี่ต้องจับแบบนี้ อือฮึ เออ นี่ เครื่องปั๊มหัวใจ อันนี้คืออะไรนะ อยากรู้จังเลย คลื่น พลัง โอ้ลอยได้ โอ้ มีประมาณนี้นะ มีแค่นี้เนี่ยอัดไม่เกิน10 นาทีได้